ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของดิฉันนะคะ เอ่อมันใกล้ๆจะถึงจุดไคลแม็กซ์ของการทานเค้กแล้วนะคะ อยากทราบเหมือนกันค่ะว่า เอ่อการทานเค้กของวันเกิดดิฉันเนี่ยมันมีจุดพิเศษตรงไหนเราจะลองมาถามกูรูอีกหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ไวมากเลยนะคะ ทุกๆคนต้องเอ่อต้องติดตามชมกันนะคะ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นอะไรกรรมทานที่ไวที่สุดในโลกนะคะ ไวจริง ๆ ค่ะขอลองเชิญถามท่านอื่นที่เคยมีประสบการณ์นะคะ
อ่ะคุณฝนคะอยากทราบเกี่ยวกับว่าการทานเค้กของในงานวันเกิดของดิฉันนะคะลอง
ไม่ทันค่ะ
ลองขอความคิดเห็นนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างคะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
อ๋อเป็นเป็นการทางเฮดที่แบบไวสุดๆในโลกมากที่สุดเท่าที่เดสบุ๊กเคยลงค่ะ
อ่ะค่ะเดี๋ยวเราจะลองมาสัมภาษณ์คนอื่นดูนะคะว่าเกี่ยวกับการทานเค้กของงานนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ อ่าเราจะมาลองถามตัวแม่อีกหนึ่งคนนะคะนะคะคนนี้ก็คือเป็นชิงแชมเปี้ยนโลกนะคะสี่เหรียญทองสี่ปีซ้อนนะคะเออคิดยังไงกับการทานเค้กปีนี้บ้างคะคิดว่าคู่แข่งเยอะขึ้นไหม
ก็คิดว่าคงไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเอามือตักแล้วก็หล่นพื้นหมดเลย
อ่ะนะคะแล้วเราก็มีน้องใหม่มานะคะเราจะลองสัมภาษณ์ดูว่าเขา อาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วเขาคิดว่าเขาจะมีความคิดที่จะจินตนาการถึงการทานเค้กยังไงคิดยังไงบ้างคะคุณโชคคะ
คิดว่าคงทันนะ พร้อม
สู้พร้อม พร้อมพร้อม และทีล่ะคะคิดยังไงคะ
ปีที่เราไม่ได้กินเลยค่ะ วิ่งตามพิยะอย่างเดียว
อ๋ออ๋อแต่อ๋อเราลืมเราลืมผ่านเหรียญทองอีกหนึ่งคนค่ะแป๊บหนึ่ง อ่านะคะนี่ก็คือตัวแม่อีกหนึ่งนะคะ
น้องปิดปีค่ะ
เจ็ดน้องปิดปีนะคะเจ็ดเหรียญทองเจ็ดปีซ้อนนะคะคิดว่าปีนี้ยังคงจะได้ได้ครองเหรียญทองเหมือนเดิมหรือเปล่าคะในการทานเค้ก
ทานไวมากค่ะ ฟันปลอมติดคาเค้กเลยค่ะ อันนี้ confirm ค่ะ
นะคะฟันปลอมไปกับเค้กนะคะแล้วก็มีคนคว้าฟันปลอมไปทานต่อ นะคะคิดว่าเป็นท็อปปิ้งกรอบๆเป็นขนมปังนะคะเงยหน้ามาอีอีเปียฟันหน้าหายหมดค่ะนะคะ
แอลมอนด์ค่ะนึกว่าเป็นแอลมอนด์
อ่ะนะคะแล้วเดี๋ยวปีนี้เราจะมาติดตามกันนะคะว่าการทานขนมเค้กชิงชิงแชมเปี้ยนโลกนะคะปีนี้ใครจะได้เหรียญทองค่ะ